คาดว่าน่าสิเป็นเห็ดตาปูเห็ดจาวบักพร้าวอะจ้ะพี่น้องค่ะ นี่คือบริเวณป่าเห็ดจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมพ์สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นป่าต้นสนจ้ะพี่น้องค่ะ เอื้อยอ้ายหลายคนเพิ่นก็บอกมาเนาะค่ะว่า เห็ดเขาน่าจะเกิดในใต้ป่าต้นสนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ซึ่ง 2-3 มื้อนะคะ ฝนก็ตกผ่านไปแล้วเนาะจ้ะ ป่านี่นะคะ เป็นป่าแรกที่น้องพิมพ์นะคะ มาสำรวจเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เข้าไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าสิมีเห็ดหยังเกิดบ่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ฝนก็เพิ่งตกเนาะค่ะ 2-3 มื้อที่แล้วเองเนาะจ้ะพี่น้อง บริเวณป่าก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากแล้วก็สิเป็นพวกกวางจ้ะพี่น้องคะ ที่อาศัยอยู่แถวนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิย่างเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการสำรวจป่าเห็ดเทื่อแรกของน้องพิมมี่เนาะจ้ะ ป่าข้างมหาลัยนะคะ ใกล้ๆบ้านเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าบ่รกหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แม่นหยังนี่ค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือเห็ดคือกันจ้า แต่ว่าคาดว่าน่าสิเป็นเห็ดตาปูเห็ดจาวบักพร้าวอะจ้ะพี่น้องคะ ที่คลิปวิดีโอก่อนที่น้องพิมพ์ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ เขากำลังออกคือกันจ้ะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ กินได้เด้อจ้ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เห็ดตาปูหรือว่าเห็ดจาวบักพร้าวเนาะจ้ะ ส่องหาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องคะ ป่าเขาก็บ่ได้รกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วพิมพ์ส่องให้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นลักษณะป่าต้นสนแนวนี้จ้า เห็นแต่ฮอยตีนกวางเนาะค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้นะคะ ก็สิเป็นนั่นมหาลัย แล้วก็เป็นสนามเทนนิสจ้ะพี่น้องคะ มีแต่ลูกเทนนิสตกลงมาทางนี้เนาะจ้ะ นะคะ สำรวจป่าเทื่อแรกจ้ะพี่น้องคะ สังเกตว่ามีเชื้อเห็ด มีเห็ดชนิดอื่นเกิดขึ้นบ่เนาะจ้ะพี่น้องคะ กะพ้ออยู่เนาะจ้ะ เป็นเห็ดจ่าวบักพร้าวเนาะจ้ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวพิมพ์สิย่างเข้าไปเบิ่งทางในลึกๆ จ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็ถือว่าเป็นการสำรวจป่าเห็ดเทื่อแรกของน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ปรากฏว่าเนาะค่ะ ก็ยังบ่ทันได้เห็นเห็ดชนิดอื่นออกอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเฮากดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อจ้ะเด้อ ว่าการหาเห็ดของน้องพิมมี่นี่สิมีบ่นะคะ สิได้เก็บเห็ดนำเพิ่นบ่เนาะจ้า ปีนี้จ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บริเวณป่าเนาะค่ะ ป่าเห็ดที่น้องพิมมาสำรวจในมื้อนี้เนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าเด้อจ้า เอื้อยอ้ายสุผู้สุคนค่ะ จั่งไปติดตามเบิ่งนำน้องพิมมี่เนาะค่ะ ว่าสิพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้ทางใดอีกเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนจ้า สวัสดีค่ะ